อะไรนะเพื่อน
สีเขียวเหนียวชับไง
อ๋อ ไอ้กูสีดำเลยกูจะได้ตัดซับมึง
เฮ้ยกูได้ใบดำละ
อ๋อ
<laughs> แล้วรู้ไหมวันนี้กูนอนทั้งวันเลยอ่ะ
เย้ยกูไม่ได้นอนเลยข่วย
เฮ้ยภาพมันคมชัดขึ้นว่ะ
เออไอ้เหี้ยภาพมันดู
เฟี้ยวดีเฟี้ยวดี
แบบคมเลยนะ
เออแบบไม่ไอ้นั่นเลยนะ
ไม่แตกเลยอะไอ้เหี้ยตอนแรกเราเล่นแบบภาพแตกๆอะ
เออจะบอกนะตอนนี้เราจะเห็นผีชัดขึ้นนะฮะ
<laughs> ผีคมขึ้นไหนอะผีด้วยคมมาไม้ใช่ไหม
ผีคุยควย
เอ้ย
ผีอมควย
ด้วยด้วยด้วย
อ๋อ
ด้วยคม
ผีอมควย
เออไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย พูดอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยกูเอารถเข็นชนผีได้ปะวะ เฮ้ยเรายังไม่เคยชนผีเลยนะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชนไม่ได้ชนไม่ได้
ไม่เฟี้ยวเลยวะ
มึงมันกระจอก
โยมันก็เขียนจะหยุดวะ
เอ้ยมันมีน้องมาคอมเมนต์กูเว้ย มันมีน้องคนหนึ่งเฮ้ยไม้เอารถมาดิ
คอมเมนต์ว่าอะไร
คอมเมนต์ว่าขอเล่นเกมนี้ด้วยอ่ะ
เออทำไมไม่ชวนมา
ไม่กูเพิ่งเห็นคอมเมนต์ไง <laughs> พูดเฮียแหละ
เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้
ก็จริงๆก็ มาเล่นได้นะแค่ส่งชื่อมาก็พอนะเอ้ยจริงๆอันนี้กูอัดคลิปไว้ด้วยนะ
โอ้ย เออ
เผื่อได้ไฮไลท์ดีๆก็นั่นแหละก็ถ้าสมมติว่าจะเล่นก็ add เพื่อนมาได้เราไม่ใช่แบบว่า คนใหญ่คนโตอะไรต้องมาหยิ่งเย่อหยิ่งอะไรนะ
โอ้ย ก็บอกให้เขามาเล่นด้วยซิ
เล่นได้ก็บอกไปแล้วไงก็บอกไปในคลิปเนี่ยแหละ
แล้วหนึ่งสองสามคือเหี้ยอะไรวะโบท
1 2 3ไหน
ใต้ล่างรถเราอะ
มันเป็นช่องเก็บของเว้ยเอาไว้เก็บพวกระเบิดนั่นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวมึงรอส่งก่อน ค่อยกด หุ้ยตัวอะไรมาข้างหลังอะ เราเล่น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 
เดี๋ยวกูวิ่งก่อนเลยนะ
<laughs> เฮียนี่นะ ทิ้งเพื่อนนะไอเวน นี่กูฝากชีวิตไว้กับมึงไม่ได้แล้วสินะ
ไม่ได้หรอก
เพราะมึงยังฝากชีวิตตัวเองไม่ได้เลยใช่ไหม
เออกูยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เฮียสงสารว่ะ
<laughs>
ไม่ดูแลได้แล้วดิมึงไม่ติดทหารนี่
เออแน่นอนกูไม่ติดทหารหรอกจริง
เออเฮียโชคดีไปนะไอ้สัส
ว้า
เฮ้ยเออไม้กูไปดูคลิปคลิปหนึ่งมาเว้ยมัน
ซื้อเซมิน่าให้กูด้วย
ฮะ
ซื้อเซมิน่าให้กูด้วย
เออกูเห็นคลิปคลิปหนึ่งเว้ยมึงเชื่อไหมว่าตรงเนี้ยมันมีห้องลับอยู่เว้ย
ไหน
เออถ้าจำไม่ผิดนะ ระเบิดอยู่ไหนวะเอาระเบิดมาดิมันต้องใช้ระเบิดอะ
นี่
นี่ไง นี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ตรงนี้เลยมันจะมีห้องลับอยู่นี่ เอาชิบหายระเบิดหายแล้ว
โอ้ยนี่ไง ข้างบน
ไหนเออเนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงย่อเดี๋ยวกูยกมึงขึ้นไป มันจะมีของลับขายอยู่กดตัวคิวต้องกดตัวคิว
เออกูลืม
เออ ถึงไหม โอ้ย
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 ย่อไว้ย่อไว้เอ้ยเดี๋ยวกู
โอ้ไม่ปล่อยกู
เอานะ หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยกูขึ้นละ
เห็นปะมีของปะ เขาบอกว่าของมันแล้วแต่โอกาสที่จะได้ด้วยนะ
เฮ้ยคือที่อะไรวะ แล้วกูปล่อยลงไปละ
ไหนดูดิ อ๋อไดนาไมต์อันเนี้ยมันทำ damage กับผีได้ประมาณ400หน่วยเว้ย
มีแค่อันเดียวอ่ะเพื่อน เฮ้ยเอา มีแค่เนี้ย
เอ้ามันมีสองชิ้นไม่ใช่เหรอมึงลองหาดีๆก่อน มันจะอยู่ในมุมๆหน่อยอะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
คือเหี้ยเลยนะ
เอ้ยยังจะเสือกมาทันอีกเนาะไอ้เหี้ย
น้ำยกน้ำหนักเหรอ
ไหนไหน
ไม่เอาเอาไปเถอะ
โอ้ยมึงนี่ทางให้กูแกล้งบ้างไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ย
แล้วกูจะไม่ยกไง
โอ้
ข้างบนอีกโอ้1,000โอ้ห้องนี้ก็คือเต็มแล้วมั้งนี่ไอ้เหี้ยบอส มึงมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยังจะเสือกมาทันอีกเนาะ2,000นะใจเย็นนะ
ไม่คือหนีกูกับคนแรกเลยสัส
เอาไอ้เหี้ยก็มึง
มันคือไอ้
ไม่ยอมสังเกตเองอ่ะช่วยไม่ได้เพื่อน
ได้แล้วนะปะ
เท่าไหร่ละโอ้ยโอ้โหเราเกินมา2,000แล้วนี่หว่า
โอ้ย
อย่าขวางอย่าขวาง
แล้วลากกูมาด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูจะไปอยู่ในนี้ได้ป่าวะ
ไม่มันตายนะเว้ยตายนะ
เพิ่มเลือด ใช่เหรอ
<laughs> เออมันตายมันตาย หรือถ้ามึงวางรถไม่ดีรถก็พังเว้ยเราก็จะไม่มีรถขนของ กูเห็นนะใน
แต่เราอัพรถได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้อัพได้แค่ skill ตัวละครอย่างเดียว
เมื่อเป็นคนกินที่มา
โอ้ยเฮียกูว่าถ้าอัพรถได้นี่กูว่าแม่งโกงอ่ะ
กินเยอะได้ไหมล่ะ ก็แบบรถตามเราอะเนาะหรือไม่ก็รถหาของเองอะประมาณนั้น
เออ เออเนี่ยเผื่อ
อุ้ย โอ้โห
คนพัฒนาเกมเขาจะได้เอาไปพัฒ เชียนี่ก็ตายเป็นผีไร้ญาติเลยมึง อย่านะไอสัตว์กูเอาหัวกูเพื่อนกูฟาดนะอีเวน สงสารมึงจริงๆเลยไม่เห็นผีแล้วผียังจะมาเข้าข้างหลังอีก เชี่ยนี่โดนผีเปิดซิงนั่นนี่ เอาพัดลมเอา จับพัดลมแล้วล้ม เอา เอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมมัน เอา เอา เอาแล้วมึงจะล้มทำเหี้ยอะไรล่ะ อ๋อ ระบบใบพัดในตัว <laughs> มึงเนี่ยจริงมึงก็เข้ามาดิไอ้สัตว์ มึงไม่ได้แดกกูแม้แต่นิดนึงหรอกไอ้เหี้ยตายซะไอ้เวร นี่ไม้มึงดูกูนี่กูฆ่าผีได้แล้วไอ้เหี้ย กูรู้มึงดูกูอยู่ใช่ไหมไอ้วิญญาณ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องส่งหรือเปล่านั่นไงจริงด้วยโอ้โห โอ้โหตายแล้ว นี่มัน เดอะแบกชัดๆ
ไอ้โบอสรอกูด้วย
มึงจะพูดทำเหี้ยอะไรสัส ไอ้ควายเดี๋ยวก็ตายกันหมด
ไอ้โบอส I love I love I love
เอาไปดูคลิปนั้นมาดิ
I love her
ไปดูคลิปนั้นมาดิ
I love โบทเลยกูเหลือหนึ่ง โบทมีคนตามหลังมึง
ไม้มันมีผีสองตัว
ไอ้เหี้ยนี่กูเปิดประตูไม่ได้
<laughs> โอ้โหเกมนี้ง่ายแกอะไรวะไอ้เหี้ยกูงงเลยกูจับพัดลมแล้วกูล้มไอ้เหี้ย
พัดลมแม่งเป่ามึงไง
เออกูงงเลยไอ้เหี้ยอะไรวะ
2,000 years later.
เอ้าไม่เข้าอีก
เอาผ่านละ
<laughs> โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้า
เนี่ยมึงชอบโยนอะไอเวน
อุ้ยกูตกใจ
อะไรวะ
อ๋อห้องนี้มันมีประตูด้วยนี่หว่า
เนี่ยหลังจากเนี้ยคือห้องยาวเลยเว้ยห้องแบบยาวอะ
อุ้ยเข้าแล้วอะ
โอ้
<laughs> จอดเสร็จ
ไอ้เหี้ยเหลือ 92ไอ้สัส
อุ้ยเป็ด เดี๋ยวบอสกูได้เสียงเป็ด
ไหนไอ้เหี้ยถ้าชนเป็ดแม่งจะสร้าง damage วะ
ไม่รู้
ไม่เอารถมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันยิง แล้วมึงจะหันมาทำเหี้ยอะไรวะ เหี้ยถ้าหัวเข้ารถพอดีเลย อุ้ย <laughs> จ้องมองกัน สักนิด ชีวิตจิตแจ่มใส จ้องมองกันอีกนิดและไอ้เหี้ยนี่นิ่งเลยนะ
ที่มันนั่งมองกูหลายรอบแล้วสัตว์ ไม่ให้กูอยู่ข้างในนะกูเตะก้านคอแม่งเลยไอ้เหี้ย อย่าหาว่ากูไม่กลัวกูแค่ไม่กล้าเดิน ขากูแข็ง
เก่งที่หายเลย เฮ้ยไม่เห็นหรอ
ไอ้เหี้ย เออ กูคิดว่าแม่งไปแล้ว
คุยเอ้ย ตอนแรกกูเห็นมันเดินไปหามึงเว้ยกูก็คิดว่าแม่งคงไม่เดินกลับมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งอยู่ๆแม่งก็ยิงเลเซอร์ใส่กูกูตายเลย
แล้วคือแม่งเดินผ่านกูหลายรอบแล้ว
ไอ้เหี้ยเราแพ้
ว้ามึงมาหนึ่งกับกูมาไอ้บูธ
มาดีเหี้ย ดาบมึงจะมาสู้กับค้อนเหรอวะ
ฟัน ฟันฟันฟันโอ้
ดาบจะมาสู้กับค้อนเหรอ ดาบมาสู้กับค้อนเหรอ
อู้ โหกูหนีก่อนกูหนีก่อน
ดาบมึงจะมาสู้กับค้อนเหรอ โอ้ยเหี้ยเออ อ้าว <laughs> โยนหัวทิ้งไปเกะกะเกะกะ